อินโดนีเซียประกาศแยกทางไคลเวิร์ตหลังพลาดลุยฟุตบอลโลก 2026 สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย PSSI ประกาศแยกทางกับแพทริกไคลเวิร์ตอย่างเป็นทางการหลังทีมชาติอินโดนีเซียพลาดโอกาสคว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลก 2026 โดยเป็นการยุติสัญญาด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากอินโดนีเซียบุกไปพ่ายอิรักที่เหลือผู้เล่น 10 คน 0-1 จากประตูชัยของซีดานอิกบาลในนาทีที่ 76 ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 4 กลุ่มบีนัดที่ 2 ที่สนามคิงอับดุลราสปอร์ตซิตี้เมืองเจดดาเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 ความพ่ายแพ้ดังกล่าวทำให้ทัพการูด้าภายใต้การคุมทีมของไคลเวิร์ตลงสนาม 2 นัดแพ้รวดทั้ง 2 เกม ไม่มีคะแนนและรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่มส่งผลให้หมดสิทธิ์ลุ้นตั๋วไปฟุตบอลโลก 2026 อย่างเป็นทางการล่าสุดสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียได้ออกแถลงผ่านอินสตาแกรมระบุว่าหลังจากมีการเจรจาอย่างเปิดใจและด้วยความเคารพต่อกันทุกฝ่ายเห็นพ้องที่จะยุติการทำงานร่วมกันในครั้งนี้พร้อมขอบคุณไคลเวิร์ตและทีมงานสำหรับความทุ่มเทและความเป็นมืออาชีพตลอดช่วงที่ผ่านมาแม้ทาง PSSI จะไม่ได้ชี้แจงเหตุผลอย่างเป็นทางการแต่สื่อท้องถิ่นเชื่อว่าการตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกเป็นปัจจัยหลักที่นำไปสู่การแยกทางในครั้งนี้ส่งผลให้กุนซือชาวดัตช์อยู่ในตำแหน่งเพียง 9 เดือนเท่านั้นสำหรับไคลเวิร์ตตำนานกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้ามารับงานคุมทีมชาติอินโดนีเซียเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2568 ด้วยสัญญา 2 ปีบวกออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีโดยเข้ามาแทนที่ชินทแยงกุนซือชาวเกาหลีใต้พร้อมเป้าหมายสำคัญคือพาทีมผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลก 2026 ซึ่งสุดท้ายไม่สามารถทำได้สำเร็จ